NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
ทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสากำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและป้องกันการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนอำเภอวารินชำราบค่ะ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด อำเภอวารินชำราบคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในพื้นที่ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ได้ร่วมกัน ในกิจกรรมกำจัดผักตบชวาและวัชพืชแหล่งน้ำที่กุดศรีมังคระนะคะตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบเพื่อแก้ปัญหาการระบายน้ำเป็นการกำจัดวัชพืชที่เป็นปัญหาต่อคุณภาพน้ำและกีดขวางการสัญจรทางน้ำด้วยค่ะนั่นก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและเป็นการป้องกันการเกิดอุทกภัยในชุมชนด้วยแล้วก็ยังเป็นการฟื้นฟูแหล่งน้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ในการระบายน้ำการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในในทุกฤดูกาลด้วยค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีการบูรณาการเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรมาจากทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงมีจิตอาสามาร่วมกันกำจัดผักตบชวาและวัชพืชด้วยค่ะซึ่งทุกคนที่มาช่วยกันในครั้งนี้ก็อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ